ม33 ม39 ม40ล่าสุด 25 อาชีพนี้การันตีได้เงิน 5,000 บาทถึง 12,500 บาท ชัวร์ ดูเลยมีคุณไหมม33 39 40 ครับล่าสุดนะครับตอนนี้มีการประกาศถึงอาชีพนะครับที่จะได้เงินนะครับไม่ว่าจะเป็นม33 39 40 จะได้หมดนะครับก่อนจะไปว่ามีอาชีพอะไรบ้างนะครับแล้วมันเป็นเกณฑ์อย่างไรวิธีเข้าไปดูจะทำอย่างไรนะครับก็ แต่ผมจะบอกก่อนว่าใครได้เท่าไหร่นะครับม33เนี่ยจะมีโอกาสได้ถึง 12,500 บาทนะครับเพราะว่าได้ 5,000 บาทนะครับ บวกกับ 50% เงินเดือนนะครับโดยเงินเดือนเนี่ยเขาคิดฐานที่ 15,000 บาทคือสูงสุดนะครับก็ 15,000 บาทเนี่ยพอมาหาร 2 ก็เท่ากับ 7,500 บาทเมื่อนำ 7,500 บาทมาบวกกับ 5,000 บาทก็เท่ากับ 12,500 บาทนะครับ แล้วก็ม3940เนี่ยจะได้ 5,000 นะฮะ อันนี้คือจ่ายเดือนเดียวจบเลยนะครับได้รอบเดียวนะฮะ โอเคทีนี้เรารู้แล้วว่าคุณจะได้เท่าไหร่นะครับก็ขึ้นอยู่กับคุณเป็นม33หรือม39หรือม40นะฮะ ในอาชีพต่อไปนี้นะครับมาดูกันครับว่าจะเป็นอาชีพอะไรนะครับข้อมูลนะครับต้องขอบคุณข้อมูลที่มาจากทางนี่นะฮะแฟนเพจ Facebook คุณสามารถเข้ามาได้นะครับที่ สมาพันธ์ผู้ประกอบอาชีพธุรกิจกลางคืนและธุรกิจบันเทิงแห่งประเทศไทยนะครับเขาก็จะขึ้นอย่างนี้เลยสมาพันธ์ผู้ประกอบอาชีพธุรกิจกลางคืนและธุรกิจบันเทิงแห่งประเทศไทย ก็เนบานะครับผมอย่างนี้นะฮะ ก็พูดง่ายๆเลยก็คือเนี่ยคุณเข้ามาในแฟนเพจ Facebook นี้ก็ได้นะครับผมอันนี้ผมเข้ามาให้แล้วนะครับนั่นก็คือแฟนเพจ Facebook นี้นะฮะพอเข้ามาเสร็จครับตอนนี้ครับข้อมูลของทางแฟนเพจ Facebook สมาพันธ์เนี่ยก็มาบอกว่า ตอนนี้มีคนติดต่อมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับเขาก็รวบรวมคำถามที่พบบ่อยมานะครับผมจัดมาให้แล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ที่หลายท่านก็ติดตามกันนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือ สำหรับคนที่รายชื่อตกหล่นนะครับให้สมัครเข้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ภายในวันที่ 14 มกราคมอันนี้คือสำหรับม40 นะม33 39 เนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วคุณเพียงแค่เขายืนยันได้โดยตัวคุณอยู่แล้วเพราะว่าม33 เนี่ยคือคนทำงาน อยู่แล้วนะครับก็จะได้ม33ม39 ก็คือคนที่ทำงานยังมีชื่อในระบุ คือพูดง่ายๆมีชื่อในประวัติของทางที่ประกันสังคมนะครับส่วนม40 เนี่ยจะต้องทำการลงทะเบียนม40 นะครับเพื่อสมัครนะครับวิธีการลงทะเบียนม40 เนี่ยดูหลังวิดีโอนี้ได้นะครับแต่ต้องสมัครนะครับภายในวันที่ 14 มกราคม 65 นะครับและให้สมาพันธ์สมาคมเนี่ยรับรองภายใน 28 มกราคม 65 นะครับการที่จะให้สมาคมสมาพันธ์รับรองเนี่ย ก็คือคุณต้องอยู่ใน 25 อาชีพที่ผมจะพูดต่อจากนี้นะครับ โดยอันดับแรกนะครับสิ่งที่คุณต้องทำเนี่ยคือคุณไปสมัครม40 ก่อนเดี๋ยวดูหลังวิดีโอนี้นะครับโอเคนะฮะแต่เดี๋ยวเราไปดูอาชีพก่อนว่า 25 อาชีพนี้แล้วเดี๋ยวผมจะบอกขั้นตอนต่อไปนะครับว่าคุณต้องทำอย่างไรนะฮะ อันนี้คือสมาพันธ์ประกอบอาชีพธุรกิจกลางคืนและธุรกิจบันเทิงนะครับ ก็ Thailand Night Life and Entertainment Business Association NEBA Thailand นะครับผมก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของทาง NEBA ได้นะครับผม โอเค นะฮะ ทีนี้เรามาดูกันครับผม นี่คือคำถามหลักๆนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่ผมจะให้คุณดูคือกลุ่มอาชีพนะครับ ผู้ใดบ้างได้รับเงินเยียวยา 5,000 จากสำนักงานประกันสังคม จากที่คณะรัฐมนตรีครับได้มีมติในวันที่ 21 ธันวาคม 64 นะครับ ให้จ่ายเงินเยียวยาคนละ 5,000 บาท แก่ผู้ประกอบอาชีพอิสระนะครับ ทั่วประเทศได้รับผลกระทบจากการปิดสถานบันเทิง ผับบาร์คาราโอเกะ จากการประกาศของสบค ที่ให้เลื่อนเปิดสถานบันเทิงเป็น จากเดิม 1 ธันวานะครับ เป็นเปิดวันที่ 16 มกราคมนะครับ ก็มีการเยียวยาเกิดขึ้น ทีนี้มาดูกันครับว่ามีอาชีพอะไรบ้างนะครับ อาชีพที่ 1 นะฮะ 1 นักดนตรี 2 นักร้อง 3 แดนเซอร์คือคนเต้นนะครับ 4 ดีเจนะครับ 5 ศิลปินตลกนะครับ 6 ลิเกนะฮะ 7 ศิลปินพื้นบ้าน 8 ช่างเสียง 9 ช่างแสงนะครับ 10 ช่างเวที 11 ช่างภาพนิ่งนะครับ 12 ช่างภาพวิดีโอ 13 ช่างเครื่องดนตรีนะครับ 14 พนักงานขับรถ 15 พ่อครัว 16 แม่ครัว 17 พนักงานเสิร์ฟ ยาวเลยนะเนี่ย 18 พนักงานเชียร์ดื่ม 19 พนักงาน PR 20 แคชเชียร์ 21 พนักงานรับรถ 22 พนักงานทำความสะอาด 23 พนักงานรักษาความปลอดภัยนะครับ รปภ.นั่นเอง แล้วก็ แป๊บนึงนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 นะครับผม แล้วก็นักแต่งเพลง 24 แล้วก็นักเรียบเรียงเพลงนะครับ 25 โอเคนะครับ ทั้งหมดก็คือ 25 นะฮะ โอเค เอาสรุปอีกทีนะครับ นักดนตรี 1 นักร้อง 2 3 แดนเซอร์ 4 ดีเจ 5 ศิลปินตลก 6 ศิลปินลิเก 7 ศิลปินพื้นบ้าน 8 ช่างเสียง 9 ช่างแสง 10 ช่างเวที 11 ช่างภาพนิ่ง 12 ช่างภาพวิดีโอ 13 ช่างเครื่องดนตรี 14 พนักงานขับรถ 15 พ่อครัว 16 แม่ครัว 17 พนักงานเสิร์ฟ 18 พนักงานเชียร์ดื่ม 19 พนักงาน PR 20 แคชเชียร์ 21 พนักงานรับรถ 22 พนักงานทำความสะอาด 23 พนักงานรักษาความปลอดภัย 24 นักแต่งเพลง 25 นักเรียบเรียงเสียงประสานนะครับ รวมถึงถ้าเกิดว่าใครยังทำงานสถานบันเทิงแล้วอาจจะไม่ตรงกับวันนี้ก็ลองมาสอบถาม ดูได้นะครับผมว่าทางสอบถามทางแฟนเพจของเขาได้นะครับโอเคนะฮะ คุณมีตาม 25 อาชีพนี้หรือเปล่าถ้ามีสิ่งที่คุณต้องทำต่อจากนี้นะครับเรามาดูกันนะฮะ ข้อที่ต้องทำนะครับ ก็คือ นี่เดี๋ยวนี้นะฮะ แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับข้อแรกที่ต้องทำครับก็คือ1ก็คือคุณต้องสมัครถ้าคุณเป็นม40คุณต้องสมัครม40ถ้าเป็นม33 39เนี่ยติดต่อกับที่ที่ทำงานของคุณได้เลยนะครับม40เนี่ยสมัครยังไงเดี๋ยวหลังวิดีโอนี้ไปดูนะครับผมมีทำคลิปเอาไว้ทั้งสมัครผ่านเซเว่นก็ได้หรือว่าสมัครผ่านทางเว็บไซต์ของทางประกันสังคมนะครับอันที่2คือการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนครับเงินจะเข้าบัญชีนั้นและอันที่3เนี่ย ก็ให้ลงทะเบียนผ่านแบบฟอร์มของสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งแบบฟอร์มเนี่ยก็ นี่นะฮะ คือแบบฟอร์มจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ลิงก์นี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์แบบฟอร์มนี้ไว้ที่ top comment นี้นะครับก็ลองไปอ่านรายละเอียดดูได้นะครับ บางช่วงบางตอนเนี่ยแบบฟอร์มก็ต้องลองติดตามไปเรื่อยๆนะครับ แต่หลักๆแล้วนะครับคือคุณจะต้องสมัครม40ไปก่อนนะครับถ้าแบบฟอร์มเนี่ยบางทีบางท่านก็กรอกได้บางท่านก็กรอกไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเอาแต่ถ้ากรอกได้ก็คือเข้าไปกรอกตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แบบฟอร์มไว้ให้นะครับ เข้าไปแล้วก็ไปกรอกนะฮะ ทีนี้ก็คือ25อาชีพนี้นะครับก็จะได้เงินอย่างที่ผมบอก แน่นอนนะครับแล้วสมาคมที่รับรองอาชีพคุณได้เนี่ยก็จะมีสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยพระบรมราชูปถัมภ์นะครับสมาคมศิลปินตลกประเทศไทยสมาคมลิเกประเทศไทยสมาคมผู้ประกอบอาชีพและเสียงภาพไทยนะครับ โอเคก็ง่ายๆก็เพียงเท่านี้นะครับผมนี่คือข้อมูลที่นำมาฝากกันนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องทำนะครับก็คือตามนี้นะฮะ แต่หลักๆแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่มั่นใจเรื่องไหนนะครับสมมุติว่าเรื่องการกรอกข้อมูลเนี่ยบางทีเนี่ย ถ้าเกิดว่า เขารับข้อมูลไม่ทันนะครับสิ่งที่คุณต้องทำนะครับด่วนเลยนะก็คือ การสมัครม40ให้ทัน ภายในเวลานะครับซึ่งผมก็บอกไปนะครับผมก็คือภายใน 14 มกราคม 65นะแล้วก็คุณไปผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะครับจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวการโอนเงินเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีขั้นตอนต่อไปให้อีกในอนาคตนะครับแต่ถ้าเกิดคุณผูกพร้อมเพย์แล้วเนี่ยยังไงเงินก็เข้าครับ เพียงคุณแต่คุณต้องระบุตัวตนกับทางนี้อีกทีหนึ่งด้วยนะครับซึ่งวิธีการระบุตัวตนเนี่ยก็คือกรอก ข้อมูลตรงนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ถ้าเกิดลิงก์เพราะบางลิงก์เนี่ยบางคนก็บอกว่ากรอกได้บางคนก็กรอกไม่ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวมีความคืบหน้าเรื่องลิงก์ยังไงเดี๋ยวผมทำคลิปเพิ่มเติมให้ครับ โอเคนะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยต้อง สมัครม40ภายใน14มกราคม65นะครับแล้วก็ให้สมาคมรับรองภายใน28มกราคม65นะครับก็ จัดเลยครับนี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันนะถ้าเกิดคุณมีคำถามเพิ่มเติมใดพิมพ์มาพูดคุยกันได้ครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ